Decision as I go to anywhere I flow. Sometimes suddenly I tell my no. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.
เราเคยบอกรักตัวเองวันละกี่ครั้ง ขอบคุณตัวเองวันละกี่หน ฝึกแล้วก็ทำกันบ่อยๆนะจ๊ะ จะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ถ้ายังรู้สึกเศร้าเหงาแล้วก็เสียใจอยู่ จงบอกตัวเองว่าให้ตัวเองมีพลังแล้วก็ลุกขึ้นมาขอบคุณตัวเอง ทุกเช้าตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยนะ ถ้าใครยังมีความรู้สึกเศร้าเหงาอยู่นะ ให้เปลี่ยนโฟกัสไปเป็นขอบคุณ บอกรักธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบด้านหลังนี้เนาะ บอกรักขอบคุณ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเองในทุกเช้า เพิ่มพลังให้กับตัวเอง ตัดความเศร้าเหงาหงอยออกไป เพิ่มพลังขอบคุณในธรรมชาติที่มี ที่เรารับพลัง ไม่ว่าจะเป็นแสงลม สายลมแสงแดดต่างๆนะ เพราะเขายังสนับสนุนเราอยู่เสมอ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเพิ่มพลังให้กับทุกคนกันจ้า จากแม่อรนะจ๊ะ ทิ้ง 3 สิ่งนี้ชีวิตมีแต่กำไร 1. ทิ้งความโมโห ความหงุดหงิดโมโห จะทำให้สมองเราไม่พัฒนา แล้วก็คิดแต่เรื่องทุกข์ๆเข้ามา ถ้างั้นทิ้งความโมโหไป จะได้จัดการสิ่งเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้น 2. ทิ้งความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ในอดีต ทุกข์ในปัจจุบัน แล้วก็ทุกข์ในอนาคตนะจ๊ะ สิ่งนี้จะลังแต่ทำให้เราหมดพลังไปเช่นกันเหมือนกัน 3. ทุกข์จากคำพูดของคนอื่นที่เข้ามาบั่นทอนในชีวิตเราไม่ว่าเขาจะพูดด่าว่าเราแบบนู้นแบบนี้เราจงทิ้งแล้วก็ไม่รับ เราจงมาเพิ่มพลังให้กับชีวิตเรา ถ้าเรามัวแต่ฟังเสียงคนอื่นอยู่จะทำให้ชีวิตเราบั่นทอนพลังลงไป แล้วก็ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ มีแต่ทุกข์แล้วก็เสียใจ ถ้างานจงเปลี่ยนมาเป็นเพิ่มพลังให้กับชีวิตเรา เพิ่มคำดีๆ เพิ่มความสุขในทุกวัน หยุดหยุดหยุด เรายังเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าที่ชอบเล่าเรื่องราวทุกๆให้คนอื่นเขาฟัง เพราะว่าการระบายความทุกข์จริงๆแล้วเหมือนใครก็ได้ที่มาฟังฉันแล้วฉันจะทำให้ฉันรู้สึกดีฉันโล่งโปร่งสบาย จริงๆแล้วมันไม่ตามกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้ว การระบายความทุกข์ให้คนอื่นเขาฟัง ยิ่งเราใส่ความรู้สึกยิ่งเราใส่ฟีลลิ่งเล่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องในอดีตให้คนอื่นเขาฟัง มันจะยิ่งทำให้ตอกย้ำเรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆ ความคิดเดิมๆของเราจะกลับมา ความรู้สึกเดิมๆจะกลับมา ถ้างั้นเราจงหยุดการเล่าระบายเรื่องราวต่างๆแล้ว เพราะมันจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาหาเรา เราจงหยุดสิ่งนี้ หยุดระบายความทุกข์ให้คนอื่นเขาฟัง แล้วก็มาสร้างพลังให้กับตัวเอง วันนี้แม่อรมาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันค่ะ